ในปีพ.ศ. 2297 พระเจ้าอลองพญาสามารถปราบปรามเมืองพม่าและเมืองมอญได้สำเร็จ พระองค์จึงได้เตรียมกองทัพเพื่อยกมาตีกรุงศรีอยุธยาในปีพ.ศ. 2302 จนเมื่อพม่ายกทัพเข้ามาใกล้พระนคร บรรดาขุนนางราษฎรทั้งหลายจึงพากันไปกราบทูลวิงวอนสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร ให้ลาพระผนวดออกมาเพื่อช่วยสมเด็จพระเจ้าเอกทัตป้องกันพระนครศรีอยุธยา โดยสัญญาว่าหากรบพระชนะพม่าจะให้พระเจ้าอุทุมพรกลับมาเป็นกษัตริย์ โดยการปรับปรุงการตั้งรับข้าศึกจนพม่าไม่สามารถตีกรุงศรีอยุธยาได้ ต้องยอมเลิกทัพกลับไป เพราะพระเจ้าอลองพญาทรงประชวรแล้วสวรรคตระหว่างทาง ในตอนแรกไทยไม่รู้ว่าพระเจ้าอลองพญาทรงประชวรแล้วคิดว่าอาจเป็นกลอุบายเลิกทัพ ครั้นรู้ว่าเลิกทัพกลับไปแน่ พระเจ้าอุทุมพรจึงมีรับสั่งให้พญายมราชกับพญาศรีหราชเดโชยกทัพไปติดตามพม่า ตามไปถึงเมืองตาก ก็ไม่ทันข้าศึก จึงเห็นว่าไม่เป็นประโยชน์อันใดก็เลิกตาม เมื่อพม่าเลิกทัพไปจากกรุงศรีอยุธยาแล้ว วันหนึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์โปรดเกล้าให้เจ้าฟ้าอุทุมพรเข้าเฝ้าในพระราชวัง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ทรงถอดพระแสงดาบพาดไปบนพระเพลา สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรทอดพระเนตรเห็นดังนั้นก็เข้าไทยพระทัย จึงเสด็จออกไปทรงผนวดยังวัดโพทองหยาด ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดอ่างทอง และไปประทับที่พระตำหนักคำหยาด ซึ่งพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศผู้เป็นพระราชบิดาสร้างไว้เป็นที่ประทับแรมเมื่อเสด็จประพาสเมืองอ่างทอง ราษฎรจึงพากันขนานพระนามว่าขุนหลวงหาวัด จากนั้นเสด็จกลับมาประทับณวัดประดู่ทรงธรรมตามเดิม หลังจากศึกอลองพญาพม่าเกิดปัญหาสงครามภายในหลายปี พระนครศรีอยุธยาจึงเว้นว่างจากศึกการสงคราม ระหว่างนั้นเจ้าฟ้าอุทุมพรยังทรงผนวดเรื่อยมาจนกระทั่ง พระเจ้ามังละปราบปรามเมืองพม่าและหัวเมืองที่กระด้างกระเดืองเสร็จ จึงโปรดให้มังมหานรธาและเนเมียวสีหบดีเป็นแม่ทัพยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา การยกกองทัพมาตีครั้งนี้ได้เตรียมพร้อมตั้งแต่พ.ศ. 2307 และมีการกำหนดเส้นทางเข้าตีมาอย่างดี โดยแบ่งเป็น2เส้นทาง คือเส้นทางใต้และเส้นทางเหนือ เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ทรงทราบ จึงโปรดเกล้าให้เกณฑ์กองทัพจากหัวเมืองมาช่วยพระนคร แล้วจึงให้เกณฑ์กองทัพหัวเมืองฝ่ายเหนือ หัวเมืองฝ่ายใต้จัดกองทัพออกไปรับศึกพม่า ส่วนกองทัพหัวเมืองนอกจากนั้นให้เกณฑ์เข้าบรรจบกับทหารกรุงศรีอยุธยาขึ้นประจำรักษาหน้าที่เชิงเทินกำแพงเมืองโดยรอบ และกวาดต้อนพลเรือนและเสบียงอาหารเข้าไว้ในพระนคร เมื่อกองทัพกรุงศรีอยุธยาที่สมเด็จพระเจ้าเอกทัตโปรดเกล้าให้ออกไปรับศึกพ่ายแพ้ถอยทัพกลับมายังกรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่าก็ยกทัพเข้าประชิดพระนคร เวลานั้นสมเด็จพระเจ้าเอกทัตจึงพระราชตรัสให้นิมนต์พระราชาคณะจากวัดต่างๆนอกพระนครให้เข้ามาอยู่ในพระนครศรีอยุธยา รวมถึงเจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งทรงพระผนวด จึงได้เสด็จเข้ามาประทับณวัดราชประดิษฐาน ขุนนางและราษฎรจึงชวนกันเข้าไปกราบทูลให้ลาผนวดมาช่วยรบพม่า แต่เจ้าฟ้าอุทุมพรทรงไม่ยอมลาผนวดในครั้งนี้ แม้ราษฎรจะเขียนหนังสือใส่บาตรจนเต็มตอนออกบิณฑบาตก็ไม่ยอม ต่อมามังนรธาแม่ทัพใหญ่ของพม่าป่วยตายในค่ายสีกุ๊ก เนเมียวสีหบดีจึงเป็นแม่ทัพใหญ่แทน จากนั้นก็ให้ตั้งค่ายล้อมพระนครศรีอยุธยาและเร่งโจมตีโดยตั้งค่ายณวัดกระซ้าย วัดพระพาชัย วัดเต๋า วัดสุเรน วัดแดง ปลูกหอรบขึ้นทุกๆค่าย เอาปืนใหญ่ปืนน้อยขึ้นระดมยิงเข้ามาในกรุงศรีอยุธยา จนเข้าตีกรุงศรีอยุธยาได้ในวันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 พม่าได้เผาทำลายเมืองและกวาดต้อนผู้คนไปยังค่ายพม่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์สวรรคตระหว่างเสด็จพระราชดำเนินหนีออกจากพระนคร เจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งทรงผนวดอยู่และประทับอยู่ที่วัดราชประดิษฐาน ก็น่าจะถูกพม่ากวาดต้อนไปไว้ที่ค่ายพร้อมกับพระวงศานุวงศ์ หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง เจ้าฟ้าอุทุมพรได้ถูกกวาดต้อนไปที่พม่าพร้อมด้วยเจ้านายและเชลยชาวไทยอื่นๆ สำหรับเส้นทางกวาดต้อนเชลยชาวกรุงศรีอยุธยาไปยังรัตนปุระอังวะนั้น มีการกวาดต้อนสองเส้นทางคือ เส้นทางเมืองอุทัยธานีกับเส้นทางเมืองกาญจนบุรี เพื่อไปบรรจบกันที่เมืองมอตมะ สำหรับเจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งทรงผนวดอยู่ถูกกวาดต้อนทางเมืองอุทัยธานี เนเมียวสีหบดียกทัพขึ้นไปเมืองอุทัยธานีทางเรือตามแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นขึ้นบกที่ชัยนาทแล้วเดินไปทางเมืองอุทัยธานีเก่า ปัจจุบันคืออำเภอหนองชาง จากนั้นไปทางอำเภอลานซัก ซึ่งปัจจุบันคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ต่อกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งไปยังด่านหนองหลวง และด่านแม่กอง จากนั้นเนเมียวสีหบดีน่าจะเดินทัพที่มีเจ้าฟ้าอุทุมพรเลียบแม่น้ำเมยขึ้นไปทางเหนือ แล้วออกเมืองเนเมียวดีไปยังเมืองมอตมะ เมื่อนำทัพมาประจบกันที่เมืองมอตมะแล้ว เนเมียวสีหบดีได้กวาดต้อนเชลยซึ่งเป็นพระราชวงศานุวงศ์และเชลยส่วนหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาไปทางบก ส่วนทางเรือได้นำเรือพระที่นั่งปืนใหญ่และสิ่งของต่างๆขึ้นไปถวายพระเจ้ามังละที่กรุงรัตนปุระอังวะ แต่จากหลักฐานในคำให้การของมหาโคมหากฤษ นายโคเป็นไพร่วัย 27 ปีที่ถูก ล่ามตามพระเจ้าฟ้าอุทุมพร ได้พลัดหลงกับเจ้าฟ้าอุทุมพรที่เมืองแปร แสดงให้เห็นว่าทรงถูกกวาดต้อนไปทางน้ำเนื่องจากเมืองแปรเป็นเมืองที่อยู่ริมแม่น้ำอิรวดี ก่อนที่จะขึ้นไปถึงกรุงอังวะ เจ้าฟ้าอุทุมพรและพระราชวงศานุวงศ์และเชลยชาวอยุธยาและหัวเมืองใกล้เคียงได้ถูกกวาดต้อนไปยังกรุงรัตนปุระอังวะ ก่อนถูกส่งไปอยู่ตามเมืองต่างๆ สิงหาคมพ.ศ. 2310 เมื่อเจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งทรงพระผนวด พระราชวงศานุวงศ์กรุงศรีอยุธยาและเชลยเดินทางไปถึงเมืองอังวะ เนเมียวเสนาบดีได้นำเข้าเฝ้าพระเจ้ามังละ จากนั้นพระราชวงศานุวงศ์ที่ประกอบด้วยพระมเหสี พระกนิษฐภคินี พระเชษฐภคินี พระราชธิดา พระราชนัดดา และพระภาคีนัยที่เป็นสตรี พระเจ้ากรุงอังวะโปรดให้ประทับในเขตพระราชฐาน ส่วนพระอนุชา พระราชโอรส พระราชนัดดา และพระภคินัยที่เป็นบุรุษ โปรดให้ประทับนอกเขตพระราชฐาน ส่วนขุนนางกรุงศรีอยุธยาและไพร่บ้านพลเมืองก็ได้รับพระราชทานถิ่นที่พักอาศัย เจ้าฟ้าอุทุมพรซึ่งทรงผนวดประทับอยู่ที่กรุงอังวะนั้น ปรากฏหลักฐานในคำบอกเล่าของชาวพม่าว่าได้ประทับอยู่ที่วัดเยตพันหรือวัดมะเดื่อทางใต้ของกรุงอังวะเป็นเวลา 16 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2310 ถึงพ.ศ. 2325 และได้มีการสร้างพระพุทธรูปจากไม้มะเดื่อ ในปีพ.ศ. 2326 พระเจ้าประดุงแห่งราชวงศ์คองบอง ได้ย้ายราชธานีจากกรุงรัตนปุระอังวะไปยังกรุงอมรปุระ ดังนั้นพระราชวงศ์ของกรุงศรีอยุธยาซึ่งประทับอยู่ในพระราชวังจึงได้ย้ายไปยังพระราชวังแห่งใหม่ในกรุงอมรปุระด้วย ส่วนเจ้าฟ้าอุทุมพรไปประทับจำพรรษาที่ปองเลไต ปัจจุบันคือวัดปองเล ในย่านตลาดละแห่งกรุงอมรปุระ ปรากฏหลักฐานพม่าออกพระนามพระองค์ว่าเจ้าฟ้าทอกมหาเถระ เจ้าฟ้าอุทุมพรที่ทรงผนวดและประทับอยู่กรุงอมรปุระจนถึงพ.ศ. 2339 จึงสวรรคตในสมณเพศ ส่วนสถานที่สวรรคตและสถานที่ถวายพระเพลิงจากสมุดภาพชื่อ เตวังลุงซุมปะบุตรแปลว่าเอกสารการบันทึกราชสำนักพร้อมด้วยภาพเขียน บันทึกโดยราชเลขา ราชจอเทง ซึ่งเป็นพระราชนัดดาของพระเจ้าประดุง มีภาพที่บรรยายเป็นภาษาพม่าว่า พระบรมศพนั้นได้ถวายพระเพลิงที่ลินซิงกงคือสุสานลานช้างซึ่งเป็นบริเวณที่พระเจ้ามังละพระราชทานให้เฉลยชาวยวน และชาวอยุธยาอยู่อาศัย รวมระยะ เวลาที่ทรงผนวดอยู่ในกรุงรัตนปุระอังวะและกรุงอมรปุระจนสวรรคตเป็นเวลา 19 ปี
บรรพบุรุษ ของไทยแต่โบราณ ปกบ้าน ป้องเมือง คุ้มเหย้า เสียเลือด เสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป